รับค่าจำนวนเต็มนะให้เป็น x แล้วกันนะคะแล้วก็หาว่า x เนี่ยเป็นหาว่านะคะ x เนี่ยนะคะเป็นเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะ เป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะตามนี้นะคะนี่คือโจทย์นะเพราะนั้นนะคะเราจะมาเขียนทีละบรรทัดกันเนาะ นะอ่า โอเคนะทีนี้ตรงนี้หาว่าทำยังไงนะคะหาว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะเพราะนั้นโจทย์ตรงนี้ค่ะนะมันหมายความว่าอะไรนะคะหมายความว่าถ้า นะนี่นี่อาจารย์เขียนเป็น markdown ก่อนนะคะอืม ถ้า x นะคะถ้า x นะคะหาร หารเอาเศษเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ถ้า x หารเอาเศษนะหารไปหารกับสองนะคะแล้วได้เศษเป็นนะคะได้เศษเป็นศูนย์การได้เศษเป็นศูนย์ก็คือเท่ากับเท่ากับศูนย์ถูกไหม ได้เศษเป็นศูนย์นะคะก็ให้แสดงผลว่า เลขคู่นะคะก็แสดงผลว่าเลขคู่นะเป็นเลขคู่อย่างนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ก็เป็นเลขคี่ถูกไหมมันก็แค่นั้นเองนะคะอ่ะ นั้นจะไม่ใส่บรรทัดนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็มาทำนะคะก็เริ่มต้นด้วยการรับค่ามานะคะ อ่ะเราก็ขี้เกียจพิมพ์แล้วก็ไป copy มาจากข้างบนก่อนก็ได้นะคะอ่ะให้เป็น x นะ เนี่ยเวลาสลับภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเสียเวลาเนี่ยนะคะ อ่านะคะ อ่ะ enter x นะคะเราให้เป็นค่าเป็น integer นะคะนะเป็นจำนวนเต็มนะคะโอเครับมานะคะแล้วก็ทำการเช็ค if ค่ะ if ตามที่เขียนเลยนะคะตามที่เขียนเลยตรงนี้เลยนะคะ if ค่ะ x นะ หารสอง นะ x หารสองนะคะเหลือเศษเป็นศูนย์ ใช่ไหม อย่าลืมปิดโคลอนนะคะถ้าใช่นะคะถ้า yes ก็ให้ print นะคะว่าเลขคู่ เลขคู่อย่างนี้นะคะถ้าไม่ใช่ก็คือ else ถูกไหมคะ ไม่ใช่ก็คือ else นะคะ ก็ไม่ต้องเช็คแล้วค่ะ else นะคะเพราะนั้นมันมีได้อย่างได้ได้แค่ไม่ศูนย์ก็หนึ่งอะค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่คู่มันก็เป็นคี่นะคะก็ print นะคะ เลขคี่ นะ เออยากเนาะเวลาพิมพ์ภาษาไทย นะโอเคนะคะอ่ะใส่มานะสมมุติเป็นสี่ นะเลขคู่เห็นไหมคะนะแล้วก็ test ค่ะ test เลขคี่หน่อยอ่ะห้านะคะ อ่ะก็เป็นเลขคี่เท่านั้นเองนะคะโจทย์ข้อนี้ค่ะ